แบนก็ไม่ต้องมั้ง
Imagination is the essence of discovery.
แบบพี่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 คีพี่คีลิงกันคู่ลิงคู่
ผมรอเนเวอร์ไดอย่างเดียวครับผม
Winston reporting.
Let's go ยังไม่ต้องก็ได้อะ
กระโดดข้ามมาเลยนะ ไม่เอารอบๆประตูนะ
พี่คีและเซอร์ ลมช็อตตัวเดียวกัน
อ่ะไปแล้ว สวัสดี
Motherfucker.
สวัสดี สวัสดี
ลงข้ามไปเลยพี่
สวัสดี สวัสดีเว้ย สวัสดี สวัสดี สวัสดีว่าไงไฮไฮ
I'm on the objective.
มาดิ
Rally to my
ชนะว่ะ
มาสวัสดีสวัสดี
กระจอกว่ะน้อง
I'm operating at optimal levels. Hi there. Hello. Thanks.
มึงไม่มี teleport กันด้วย
I'm claiming this objective.
นะ มึงตั้งนานไม่มี
โอ
teleport เหรอ
้อะไรวะ จะแน่เหรอ อ่ะพี่คีโหมดเลย
อ๋อ teleport มันอยู่แถวนี้ แล้วไอ้สองหมูนั่นจะเปลี่ยนยังยังเหรอ โอ้ยเหี้ยคือคือถ้ามันใช้เศษเสี้ยวที่สมองมันคิดสักหน่อยนะ
เออ
อ๋อเห็น teleport แล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปเอาให้
Miracle of science. I've located the teleporter. Destroy it. Hello. Enemy teleporter destroyed. This will protect us. I've located the teleporter. Destroy it.
ข้างในนี่แม่งเหี้ยว่ะ แม่งเหี้ยที่หมายเลย
I've uh, rearranged.
โอ้พี่คี โอ้ไม่
I'm on the objective. Rally to my position.
ผมผมอยากฮิวครับผมอยากฮิว
I'm claiming this objective.
มาช่วยด้วย มาช่วยด้วย เราจะไม่ทิ้งกันอ้าวโดนมันโกง
ไปเลย
Escorting the payload.
โอ้โห โอ้โห
อ้าว สิบเซนทักแม่งพิยดา พิยดา
ลิงลิง สี่ไรฮาร์ดแล้ว ไม่มีตัวอื่นแล้ว
Smart.
เราทีมเราเมื่อไหร่จะกินได้
เอานี่มาแล้วกันช่วย
เหี้ยว่ะ
โอ้
เย็ด ไม่โดนที่อะไรเลย
แม่งเหี้ยจริงๆเลย
อุ้ย
ไอฮันโซ
โอ้โห หันกลับมาเห็นอีก
ไอฮันโซโลก็ยังเปลี่ยนนะ อ้าวเปลี่ยนละ พอจะคิดได้
กว่าจะคิดได้
รู้เหรอเขาเล่นกันเป็นทีมเว้ย
บัฟบัฟบัฟให้หน่อยฮะมาสิ จะไปค้ำมึงทำมึงอยู่ไว้ก่อนเอ๊บ
วางอยู่หน่อยนะ
ปล่อยปล่อยเพื่อนตาย
อ่าเปลี่ยนมุมเปลี่ยน ไป
ต้องเดินต้องเดิน
ติกเด้งสามร้อยวันเดเฮล
โอ้โหวอลลี่หก
อ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกิดตรงนี้ไม่ค่อย
เพื่อ
work พอได้อยู่อ่ะเอาดันดันดัน
อ้าว
ตายแน่นอนอะ
ดัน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  ตอนนี้แหละ
ทำไมลดเหลือสี่แล้ว
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
อ้าวไปต่อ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 
วีนิวคือสู้เออ ครับผมเพิ่งจะมา
โอ้ย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮะเดี๋ยวฮิวฮิวแบชเชียนรัวๆ เออ โอเคฮะ
มันอีกศูนย์จุดสามเองอะ
มีบาเชียนอยู่หลังครับมีบาเชียน
มีอันติแล้วด้วย
ให้มันดันไปเรื่อยฮะเราเราไม่น่าที่ยิงอย่างเดียว
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามเดี๋ยวตาม
ไปเลย
เออ
ความที่โอ้โหพอมตาย
เรียบร้อย
เอา
จี จี
โอ้ shit <laughs>
Easy